สหรัฐซีดเยเมนทุบเรือรบและเรือพิฆาตไปแล้ว 9 ลำ อังกฤษแย้งรีบถอนเรือพิฆาต แฉเรือสินค้าโดนจับได้ใช้ธงจีนปลอมหนีจากที่มีรายงานค่ะถึงเรือรบหรือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินรบของสหรัฐถูกส่งกลับประเทศ เพราะเหตุวิสัยบางอย่างทำให้มีการรายงานต่อมาว่าทางอังกฤษจะมีการส่งเรือเข้ามาทดแทนนั้นล่าสุดค่ะวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Blockdit World Update ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่า ภายหลังจากฝ่ายรุมคู่หูป่วนโลกสหรัฐและอังกฤษไปแย่รังแตนกองทัพฮูทีเยเมน จึงโดนแตนต่อยเรือรบและเรือพิฆาตสหรัฐไปแล้ว 9 ลำ เช่น คินโกพิคาดี คิมเรนเจอร์ โอเชียนแจ๊ส อูลิสบีพูเรอร์ USS กีรีและอีกหลายลำส่วนอังกฤษนั้นก็ไม่รอดเช่นกันค่ะ กองทัพเรืออังกฤษประกาศที่จะถอนเรือพิฆาต HMS Diamond ออกจากทะเลแดง อ้างกลบเกลื่อนว่าด้วยเหตุผลทางเทคนิค ต้องทำการบำรุงรักษาซ่อมแซม แล้วมีการส่งเรือฟริเกตลำใหม่มาทดแทน เบื้องหลังค่ะก็คือเรือฟริเกตลำนี้ถูกส่งมาเพื่อปกป้องอิสราเอลจากการโจมตีของเยเมนเพื่อช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์แต่กลับปกป้องตัวเองไม่ได้โดนเยเมนยิงขีปนาวุธและโดรนพลีชีพอัดไป 3 ลูกที่ช่องแคบบับแอลมันดับ เพลิงไหม้เรืออยู่ 2 ชั่วโมง จนพังยับเยิน เหตุผลทางเทคนิคก็คือโดนอาวุธเยเมนเผานั่นเอง เป็นหลักฐานว่าเรือรบเรือฟริเกตเรือบรรทุกเครื่องบินของแก๊ง 3 อ อเมริกาและอังกฤษไม่สามารถที่จะปกป้องอิสราเอลได้ ไม่สามารถที่จะปกป้องเรือสินค้าของชาติตนเอง แม้กระทั่งเรือรบก็ไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเองจากการโจมตีของเยเมนได้และล่าสุดค่ะก็เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้น เมื่อเรือบรรทุกสินค้าของอังกฤษและอเมริกาทำการแอบปลอมชักธงของจีน หวังที่จะใช้บารมีตบตาเยเมนผ่านทะเลแดง แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะเยเมนฉลาดกว่า มีการวางหน่วยสอดแนมเอาไว้ จึงทราบว่าต้นทางเรือออกมาจากท่าเรือของอิสราเอล จึงทำการโจมตีเผาทิ้งไปอีกลำส่วนเป้าหมายที่สหรัฐและอังกฤษมีการอ้างคุยโวว่ามีการใช้ขีปนาวุธโทมาฮอคลูกละ 1.7 ล้านดอลลาร์ หรือราว 60 ล้านบาท โจมตีทำลายเป้าหมายศัตรูเยเมนนั้น แท้จริงแล้วค่ะ เป็นแค่อาวุธเทียม โมเดลกระดาษแข็งทาสีราคาต้นทุนแค่ไม่เกิน 10 ดอลลาร์ หรือ 350 บาท เยเมนจึงมีกำไรกว่า 171,000 เท่าสำนักข่าว CNN รายงานว่ากองทัพฮูตีเยเมนมีการโจมตีขีปนาวุธใส่เรือพิฆาต USS Gabri ของสหรัฐ สร้างความประหลาดใจให้กับผู้เชี่ยวชาญทางทหารจำนวนมาก เพราะเรือพิฆาตของสหรัฐจะสกัดกั้นขีปนาวุธที่พุ่งเข้าหาที่ 8 ไมล์ขึ้นไป แต่ขีปนาวุธเยเมนมีความเร็วสูงกว่าปกติ สามารถบุกฝ่าระบบสกัดกั้นชั้นนอกจนเข้าใกล้กับเรือรบได้ในระยะแค่ 1 ไมล์เท่านั้น จนถึงด่านสุดท้ายต้องมีการใช้ระบบปืนกลฟารัง CIWS สกัดไว้หมายความว่าเยเมนกำลังใช้เรือรบสหรัฐทดสอบอาวุธของตนเพื่อทำการปรับตั้งค่าการโจมตีครั้งถัดไปโดยการหลอกล่อค่ะยิงขีปนาวุธพร้อมกันหลายลูกผสมกับกลุ่มโดรนพลีชีพในเวลาเดียวกันให้เรือรบสหรัฐฝันร้ายสกัดไม่ได้หมดดังนั้นการทำสงครามโดยตรงกับเยเมนสหรัฐก็จะต้องโดนโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่ารุนแรงและก็จะมีลูกเล่นค่ะที่แปลกขึ้นเรื่อยๆ เยเมนมีระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือพิสัยทำการต่างๆและโจมตีได้ไกลมากถึง 2,000 กิโลเมตรพวกเขาค่ะสามารถโจมตีเรือรบข้าศึกและเรือสินค้าก่อนที่จะแล่นเข้าสู่พื้นที่สู้รบด้วยซ้ำความได้เปรียบของเยเมนก็คือตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ภูเขาสูงที่ซับซ้อนกว่าอัฟกานิสถานเรดาร์ของเยเมนที่ติดตั้งซ่อนเอาไว้หลายตัวสามารถที่จะตรวจจับเป้าหมายของเรือสหรัฐและอังกฤษในทะเลแดงได้ทั้งหมดและมีการจำแนกตัวตนและทิศทางครอบคลุมทะเลอาหรับและทะเลแดงคาดว่าเยเมนนั้นอยู่บนบกจึงทำการซ่อนอาวุธจริงไว้ในอุโมงค์เมืองในภูเขาแล้วทำอาวุธเทียมราคาถูกไปตั้งหลอกล่อเอาไว้ให้สหรัฐทำการสิ้นเปลืองอาวุธจริงสบจังหวะช่องว่างเยเมนจึงทำการสวนโจมตีเรือข้าศึกที่อยู่โล่งกลางทะเลแน่นอนว่าไร้ที่กำบังใดๆและก็ถูกโจมตีได้อย่างง่ายดายทำให้ฝ่ายสหรัฐนั้นจะต้องมีการควักกระเป๋าจนก้นรั่วเสียค่าใช้จ่ายอีกมหาศาลเพื่อทำการโจมตีอาวุธเทียมของเด็กเล่นทำจากกระดาษและไม้โดยฝ่ายเยเมนไม่เสียหายอะไรเลยและยังคงค่ะคอยดักเผาเรือแก๊ง3อที่ผ่านหน้าบ้านอีกแน่นอน